น้องเมมิช่วงนี้ตีห้าน่ะเดี๋ยวพี่จะไปสมัครงานที่ร้านอาหารโอเคไหม
โอเคสิพี่ลินเดี๋ยวหนูก็ อยากไปด้วยอะหนูอยากสมัครร้านเนี่ย
เขาให้เด็กประมาณอายุสิบเอ็ด สิบเอ็ดถึงสิบสองสมัครนะปอมีตอนนี้พี่อยู่ป หกแล้วพี่ก็ต้องสมัครร้านสิ
หนูอยากไปด้วยเนี่ยเงี้ย
เฮ้ออาบน้ำแล้วก็ต้องแปรงฟันด้วยอุ้ยสบู่นี้กลิ่นอะไรนะอุ้ยกลิ่นชาไทยนี่น่าหอมดีเฮ้อกลิ่นสบู่ชาไทยนี่หอมจริงๆเลย
พี่อาบน้ำเสร็จยังจะตี ตอนนี้ตีสี่แล้วเอ้ยตอนนี้ตีสามแล้วนะพี่เมื่อไหร่พี่จะเสร็จเนี่ย
จะเสร็จนะน้องเมมิอย่าเร่งพี่ได้ไหม
โอเคหนูไม่เล่นก็ได้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่กำลังแต่งตัวอยู่ แต่งตัวแปรงฟันอยู่เนี่ย
กินเสร็จยังคะเมื่อไหร่จะได้ นอนจะได้หลับกันเนี่ยพรุ่งนี้จะไปสมัครร้านเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่ก็ต้องไปสมัครร้านสิ เฮ้ยตอนนี้พี่ยังไม่เสร็จเลยเมมิอย่าเร่งพี่สิ ชุดนอนพร้อมไปนอนดีกว่า เฮ้ยพระอาทิตย์นี่ก็เอ้ยสว่างนี่ก็ โอเค ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็นอนหุยเจ้าโมชิกำลังนอนแล้วนี่นะหุยให้น้องให้อยู่บ้านมาริโมค่ะมาริโมตุยก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะน้องไม่มีชีวิต
พี่ลินหนูจะนอนด้วย พี่ลินพี่ลินหนูนอนตรงตรงชิดฝานี่นะพี่ลินต้องนอนตรง ตรงไม่ชิดสิ
โอ้ย คอกฟรีคอกฟรี เฮ้ยสายแล้วนี่นะเฮ้ยนี่มันตีห้านี่เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยต้องรีบอาบน้ำแล้วต้องรีบอาบน้ำแล้วเฮ้ยไม่ทันแล้ว เฮ้ยสบู่สบู่ชาไทยก็ไม่ถึงตัวก็เตี้ยนี่ไม่ได้ละ โอ้ยขอแก้ค่ะผม อามไปไหนจ้าคุณหนูลิน ไปสมัครร้านนะคะพอดีมันสายเกินไปแล้วนะต้องไปตอนตีห้าค่ะ อ๋อ อ๋อพี่ไปรีบมานะคะ ค่ะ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 
ดีครับมาสมัครร้านเบเกอรี่เหรอครับ
ฮัลโหลค่ะ เอ่อ ต้องสมัครราคากี่บาทคะ
สมัครฟรีแน่นอนจ้า
ขอบคุณค่ะเฮ้ยเปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุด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 
พี่กระถินวันนี้หนูอยากกิน เค้กอ่ะพี่กระถินอยากกินอะไรหรอ พี่อยากกินขนมปังอ่ะขนมปังใส่เต้าหู้อ่ะ
ไปดีจ้าทั้งสองคน
เอ๊นี่มันลินนี่ นาลิน เอ๊ะเธอขายของเหรอ
ใช่แล้วไง เราสมัครงานเป็นแม่ค้า อันนั้นน่ะแม่ค้าขายเบเกอรี่อ่ะ
เธอสะกดผิดนี่นา มันอ่านว่าเบเกอรี่ไม่ใช่เบเกอรี่ อันนั้นเดี๋ยวเขาก็สับสนเอาหรอกนะเธอ
อ๋อพอดีมันพ่อค้าเขาสับสนนะเขาต้องเรียกว่าเบเกอรี่แหละ
พี่กระถิน หนูอยากกินเค้กอ่ะนี่มู ฮ่าเค้กก็มีนี่นา ลองชิมดีกว่า พี่ ลินหนูอยากกินเค้กสตรอเบอรี่อ่ะที่มันเป็นเค้กยูนิคอร์นอ่ะ เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยเค้กสตรอเบอรี่นี่นานแท้ๆใจเย็นๆสิเมมิ พี่ขอแป๊บหนึ่งรออีกสักครั้งที่อ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเคของเธอขนมปังเต้าหู้ใช่ไหมเดี๋ยวทำให้นะ
ใช่ ว้าว โอ้ อร่อยมากๆจ้า
โอเค อันนี้แพนเค้กเอ้ยใช่เค้กพูดผิดตลอดเลย
เสร็จยังคะพี่มิลินพี่นาลิน งำงำ
ขนมปังของเธอใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วของเขาเต้าหู้นะ โอเคโอเคโอเค กินกินพร้อมกันนะพี่กินก่อนพี่กินก่อน งำงำงำอร่อย อร่อยเหมือนกันเลยค่ะพี่ถิน มาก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 เลย ทั้งหมดกี่บาทคะ ไม่บอกค่ะ เออ เราดูราคาละยี่สิบบาทนี่เอง ไปแล้วนะ
เฮ้อไปไวจังเนี่ย เออช่วงนี้เราก็หิวเหมือนกันนะ
พวกเราสองคนไม่กินนะ
เอ่มแต่พวกเราสองคนไม่กินนะ
เอ่มกินเองไปเลยนะจีจ้า
เธอกินเองเลยจีจ้า เค พวกเธอสองคนน่ะจ่ายตังค์ให้ฉัน เออจ่ายตังค์อีกแล้ว จีจ้าเธอจ่ายเองสิกิน นารินเราขอเอากาแฟครัวซองหนึ่งที่ได้ไหมล่ะ โอเคได้เลย เเอ่มโพนี่กับเลมี่น่ะเป็นคนจ่ายโอเคไหม
ทำไมเราต้องจ่ายด้วยล่ะ แต่ว่า จีจ้าเป็นคนกินเองนะจีจ้าต้องเป็นคนจ่ายสิ
โถเราเอาเงินมาประมาณยี่สิบอะพวกเธอเอาเงินมาเยอะเองอะทุกต้องจ่ายให้ฉันด้วย เอ่ม ลินลดราคาให้ฉันหน่อยได้ไหม พวกนี้ไม่ให้เรายืมเงินน่ะ โอเคได้เลยลดประมาณเท่าไหร่หรอ ยี่สิบบาทน่ะ